สิมาแพ็คส่งให้เด้อบัดนี้เด้อ สองใบวันนี้สองใบ อันนี้ก็เป็นกระติบข้าวติ๋วเพิ่นเห็นมื้อนั้นเพิ่นเลยสั่ง กระติบข้าวติ๋วเนาะหน่วยใหญ่เด้นี่ นี่หน่วยใหญ่คัก ถ้าได้ติบข้าวติ๋วนะเป็นติบข้าวที่ทนนี่ดีเพราะเฮ็ดยากพร้อม อยู่ที่เจ็ดนิ้วแต่ว่า เจ็ดนิ้วแต่ว่ามันลึก เนี่ยเจ็ดนิ้วแต่ว่ามันลึกนะมึง จากนิ้วความลึก ใส่ละห้านิ้วความลึกห้านิ้วแต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่คักเราสลับครอบครัว อันนี้ก็เป็นนั่น ติบข้าวผู้เฒ่าติบข้าวเพิ่นเฮ็ด มื้อนั้นลงคลิปไปเพิ่นเลยอยากได้ เมื่อผู้บ้านก็เราเฮ็ดผู้เดียวติบข้าวติ๋วก็คือใช้เปลือกไม้เปลือกไม้พาง มันสิทนมันสิแข็ง ครอบครัวได้แบบครอบครัวใหญ่หน่วยใหญ่เด้นี่หน่วยใหญ่คัก อันนี้ก็กระตา กระปุกใส่เงินเนาะเพิ่นสั่งให้เฮ็ดแบบหูพับได้เพิ่นว่า เป็นหูพับได้เนี่ยพับได้เลย แล้วก็เนี่ยแบบนี้เลย หน่วยใหญ่คือกันอันนี้ก็ได้เบิ่งสิวัดให้เบิ่งคือกัน โอ้ แปดนิ้วพุ่นละแปดนิ้วครึ่งพุ่นละเอ้าเบิ่งเอา โอ้หน่วยใหญ่คักเนี่ยความลึก อยู่ที่ ความลึกอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง เฮ็ดได้แต่ทรงนี้แล้วมันสิบ่ลึกไปกว่านี้แล้วเพราะว่าตอกมันเป็นตอกไม้ไผ่บ้าน ตอกไม้ไผ่บ้านแล้วความสูงจะได้อยู่ประมาณนี้มันจะไม่ได้สูงมากถ้าที่ทุกคนเห็นสูงๆก็คือมันไม่ใช่ไม้ไผ่บ้านมันเป็นไม้อย่างอื่น มันอาจจะเป็นไม้พางคือแบบนี้อันนี้คือ ไม่มีการต่อเส้นตอกอันนี้คือเส้นตอกเส้นเดียวสานมาแล้วก็พับครึ่ง สานมาแล้วก็พับครึ่งอีกได้นี่ สานมาแล้วก็พับครึ่งครึ่งแล้วนี่ สองสั้นคุณเด้อ สองสั้นเพราะว่าเราพับครึ่งนะใบมันก็พับครึ่งตัวมันก็พับครึ่ง นี่ก็ทำการจัดส่งให้ได้ที่แพ็คให้ สองใบชิ้นเดียวก็ส่ง อันนี้เป็นงานสั่งเพิ่นสั่ง อันนี้ก็เพิ่นเห็นในคลิปมื้อนั้น ว่าติบข้าวติ๋วมันจะทำยาก มันสิเฮ็ดยาก